โอ้โหนะครับท่านผู้ชมครับดอกตรึมเลยท่านผู้ชมดูครับ ออกดอกอย่างดกเลย ถ้าใครมี นะครับ ดอกมะลินะครับที่เป็นกระถางนะครับหรือปลูกเป็นต้นไว้นะครับเราปลูก แล้วก็หน้าแล้งนะครับที่ยังไม่ได้ดูแลนะครับ ถ้าใครดูแลก็ออกดอกทันทีนะครับสูตรนี้เห็นไหมครับ ออกดอกเต็มเลยนะครับลดรากทางใบทางต้นนะครับได้นะครับสูตรนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำสูตรนะครับ บำรุงนะครับ ดอกมะลิให้ออกดอกอย่างดกนะครับ เห็นไหมครับมูลไก่นะครับก็มีมูลไก่ มีฮอร์โมนไข่เห็นไหมครับฮอร์โมนไข่นะครับหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็น้ำนะครับประมาณห้าลิตรนะครับน้ำอะไรครับน้ำซาวข้าวนะครับท่านผู้ชมน้ำซาวข้าวฮะประมาณห้าลิตรนะครับ ฮอร์โมนไข่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ที่เราเห็นนะครับมูลไก่เรา เราจะเอาใส่ที่โคลนนะครับและดินนะครับเห็นไหมครับดินนะครับเราจะบำรุงเลยนะครับ ดินหนึ่งถังนะครับหรือสองก็ได้นะครับ โปะลงไปเลยนะครับอืม นี่ครับโปะลงไปเพื่อจะให้ดินเขามีเยอะขึ้นนะครับถ้าเป็นกระถางนะครับก็พรวนนะครับแล้วก็บางทีก็เอาดินดินพร่องลงไปก็ใส่ดินลงไปอีกนะครับ แล้วก็เติมด้วยนะครับเห็นไหมครับมูลไก่นะครับ มูลไก่ที่หมักแล้วนะครับถ้าใครมีมูลไก่ไข่ได้นะครับมูลวัวได้นะครับเห็นไหมครับ ใส่พอประมาณนะครับ สาม สี่กำมือนะครับรอบๆถ้าโคลนใหญ่นะครับถ้าโคลนเล็กนะครับเราก็ ใส่ประมาณหนึ่งกำมือนะครับอย่าใส่เยอะมากนะครับเห็นไหมครับสูตรนี้นะครับก็ผสมดินเข้าไป นะครับ เราก็เตรียมนะครับที่เราผสมไว้แล้วนะครับเห็นไหมครับนี่เราก็ลดราดเลยเลยนะครับนะเห็นไหมครับ ทุกวันนะครับเราทำแบบนี้นะครับประมาณเจ็ดวันถ้าเราลดราดทุกวันนะครับน้ำธรรมดานะครับ ท่านผู้ชมครับ เราทำทุกวันไหมท่านผู้ชมบางท่านถามนะครับเราไม่ต้องทำทุกวันนะครับประมาณเจ็ดวันนะครับ เราราดทีหนึ่งนะครับ แต่รดราดน้ำ รดทุกวันนะครับเพราะช่วงนี้ถ้าใครยังเป็นหน้าแล้งอยู่นะครับ นะครับถ้าฝนตกก็ไม่ต้องรดนะครับ เรารดทางใบเห็นไหมใบเลื่อมเลยนะครับออกดอกเต็มเลยท่านผู้ชม ช่วงนี้เราบำรุงนะครับถ้าใครอยากนะครับอยากให้ ดอกมะลิของเราออกดอก เยอะๆแบบนี้ทำเลยนะครับท่านผู้ชมครับทำแล้วเห็นผลได้ผลนะครับสูตรนี้ใครทำทำตามได้ทุกท่านอยากให้ดอกมะลิไว้บูชาพระต้องทำสูตรนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ที่โคลนนะครับอย่าลืมนะครับเราต้องใช้ดินนะครับหน้าดินนะครับ แล้วก็ปุ๋ยนะครับปุ๋ยคอกก็ได้นะครับ เราก็กลบลงไปหน่อยให้เพื่อความชุ่มชื้นนะครับ หรือใบไม้แห้งกลบด้วยนะครับ ก็ดีนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามีประโยชน์ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ